เมื่อระบบเขมรแดงถูกกำจัดออกไปจากประเทศในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา ซึ่งได้ประกาศใช้ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รัฐธรรมนูญกำหนดว่า กัมพูชาเป็นประเทศเอกราช มีสันติภาพ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน มีเวียดนามเป็นที่ปรึกษาในการบริหาร ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีที่ปรึกษาชาวเวียดนามสำหรับคณะรัฐมนตรีทุกคนในรัฐบาล คาดว่ามีการต่อต้านและเกิดการฆาตกรรมประชาชน ทั้งโดยส่วนทหารของเวียดนาม และทหารของฝ่ายรัฐบาลราวแสนคน กลยุทธ์ของรัฐบาลในการต่อต้านเขมรแดง คือพยายามเข้าครอบครองพื้นที่ที่เป็นแหล่งเสบียงของเขมรแดง แหล่งของอาหารจากต่างชาติ และจะถูกส่งมาทางกำปงโสม ซึ่งมักจะถูกยึดไปใช้ในกองทหารเวียดนาม และฝ่ายเวียดนามยังใช้อาวุธเคมีที่ผิดกฎหมายอีกด้วย เขมรแดงได้เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาร่วมตัวกันเป็นเอกภาพและต่อสู้กับชาวเวียดนาม แต่ประสบการณ์ที่เลวร้ายในสมัยกัมพูชาประชาธิปไตย ทำให้ชาวกัมพูชาบางส่วนต่อต้านทั้งเวียดนามและเขมรแดง ทำให้มีขบวนการที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์สององค์กรปรากฏขึ้น กลุ่มแรกเป็นฝ่ายขวา นิยมตะวันตก นำโดยซอนซาน เรียกว่าแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติประชาชนเขมร ซึ่งได้ควบคุมค่ายอพยพหลายค่ายตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา คาดว่าแนวร่วมนี้มีทหารราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน แต่ประมาณหนึ่งในสามสูญเสียไปในการสู้รบเวียดนามในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กลุ่มที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์อีกกลุ่มหนึ่งคือฟุนซินเปก องค์กรนี้เกิดขึ้นเมื่อพระนโรดมสีหนุแยกตัวออกจากเขมรแดง โดยพระนโรดมสีหนุเรียกร้องให้สหประชาชาติถอนการรับรองเขมรแดง เพราะปัญหาอาชญากรรม และไม่ยอมรับตัวแทนของเขมรแดง หรือสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา เป็นตัวแทนกัมพูชาในสหประชาชาติ ในช่วงแรกของการยึดครองเวียดนามกองกำลังต่อต้านในกัมพูชาแต่ละกลุ่มมีการติดต่อกันอย่างจำกัด เพราะความแตกต่างของแต่ละกลุ่ม แม้ว่าเขมรแดงจะได้รับการยอมรับจากนานาชาติมากกว่า แต่ก็ถูกกดดันในสังคมระดับนานาชาติมากขึ้น ต่อมาจึงมีแนวคิดในการรวมฝ่ายต่อต้านทั้งหมดเข้าด้วยกันในต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระนโรดมสีหนุและซอนซานเริ่มพูดคุยกับเขียวสัมพันธ์เพื่อสร้างความร่วมมือ ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ องค์ฝ่ายต่อต้านทั้งสามได้รวมกันเป็นเอกภาพ แต่ก็ยังมีข้อพิพาทกันเกี่ยวกับการเป็นองค์กรนำ ในที่สุดได้จัดตั้งเป็นรัฐบาลผสม โดยแต่ละองค์กรมีอำนาจเสมอกัน โดยจัดตั้งแนวร่วมเขมรสามฝ่าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กัมพูชาประชาธิปไตยยังคงเป็นสมาชิกสหประชาชาติ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อเวียดนามตัดสินใจรุกรานกัมพูชา พวกเขาไม่ได้คาดว่าจะถูกต่อต้านในระดับนานาชาติ แต่อย่างไรก็ตาม เวียดนามและสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชามีบทบาทในการฟื้นฟูประเทศ นโยบายของนานาชาติเกี่ยวกับกัมพูชา ส่งผลต่อเศรษฐกิจของเวียดนาม สหรัฐประกาศคว่ำบาตรเวียดนาม และมีหลายประเทศในสหประชาชาติไม่รับรองเวียดนามและสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา และปฏิเสธสมาชิกภาพขององค์กรระดับนานาชาติ เช่นธนาคารโลก ธนาคารพัฒนาเอเชีย และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ญี่ปุ่นได้กดดันโดยลดความช่วยเหลือต่อเวียดนาม ความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหภาพโซเวียต และปัญหามนุษย์เรือ ทำให้สวีเดนที่เคยสนับสนุนเวียดนามถอนการรับรอง นอกจากนั้นยังเกิดความกดดันภายในประเทศเวียดนาม เพราะไม่สามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้ การใช้ระบบการวางแผนเศรษฐกิจจากส่วนกลางตามอย่างสหภาพโซเวียต เวียดนามพยายามเน้นอุตสาหกรรมหนัก และไม่สามารถพัฒนาเวียดนามใต้หลังรวมประเทศได้ รัฐบาลเวียดนามใช้งบประมาณส่วนใหญ่ในการทหาร รวมทั้งใช้ในการปฏิวัติกัมพูชา เวียดนามเริ่มถอนทหารออกจากกัมพูชาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่กระบวนการถอนทหารของเวียดนามไม่มีการรับรองจากนานาชาติ ผู้สังเกตการต่างชาติมองว่าเป็นเพียงการหมุนเวียนทหาร ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวียดนามใช้แผน เค ห้า ในการโจมตีกัมพูชาตะวันตก จนถึงชายแดนเขตไทย ทหารเวียดนามยังคงอยู่ตามจังหวัดใหญ่ๆ เพื่อฝึกฝนทหารกัมพูชา ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การโดดเดี่ยวในระดับนานาชาติ และปัญหาทางเศรษฐกิจ ทำให้เวียดนามต้องพึ่งสหภาพโซเวียตมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่ทำสงครามกับจีน ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สหภาพโซเวียตให้ความช่วยเหลือเวียดนาม หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และสูงที่สุดในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สหภาพโซเวียตประกาศลดความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจต่อเวียดนามลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดความช่วยเหลือทางทหารลง หนึ่งในสาม เพื่อที่จะกลับเข้าร่วมในประชาคมระดับนานาชาติอีกครั้ง ผู้นำเวียดนามตัดสินใจปฏิรูปในการประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคครั้งที่ หก ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เลขาธิการทั่วไปของพรรคคือเหงียนวันลินได้นำเสนอการปฏิรูปที่สำคัญ นั่นก็คือนโยบายโดยเมย ซึ่งในภาษาเวียดนามหมายถึงการปรับใหม่ เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจของเวียดนาม ผู้นำเวียดนามเห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจของเวียดนามเกิดจากการถูกโดดเดี่ยวในระดับนานาชาติหลังการรุกรานกัมพูชาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และนโยบายนี้จะประสบความสำเร็จได้เมื่อเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการทหารและต่างประเทศ ต่อมาในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ คณะกรรมการโปลิตบูโรของเวียดนามได้ปรับนโยบายทางการทหารและให้มีการถอนทหารออกจากกัมพูชาโดยสมบูรณ์และลดจำนวนทหารลง ต่อมาในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คณะกรรมการโปลิตบูโรได้ปรับนโยบายการต่างประเทศ โดยจะเปิดประเทศรับการลงทุนและความช่วยเหลือจากต่างชาติ และเวียดนามยุติการประณามสหรัฐอเมริกา จีน อาเซียน และเริ่มมีการถอนทหารออกจากกัมพูชาโดยลำดับ แต่ก็มีกลุ่มต่อต้านเวียดนามออกมากล่าวว่ายังมีทหารเวียดนามอยู่ในกัมพูชาหลังเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยกลุ่มต่อต้านคอมมิวนิสต์รายงานว่าได้ปะทะกับกองกำลังพิเศษของเวียดนามที่ตะมาปัวใกล้ช่อง หกสิบเก้า หลังการประกาศการถอนทหารในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีรายงานว่า ทหารเวียดนามกลับเข้าไปในจังหวัดกำปอดเพื่อต่อต้านการรุกรานของเขมรแดง อย่างไรก็ตาม รัฐบาลเวียดนามได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อฟื้นฟูสันติภาพในกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ฮุนเซนขึ้นเป็นนายกของสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา และเริ่มเจรจาสันติภาพกับแนวร่วมเขมรสามฝ่าย ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ฮุนเซนได้พบปะกับสีหนุในฝรั่งเศส เพื่อเจรจาเกี่ยวกับอนาคตของกัมพูชา การเจรจาเกิดขึ้นอีกครั้ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่การเจรจาล้มเหลว ก้าวต่อไปของการฟื้นฟูสันติภาพกัมพูชา ฝ่ายสาธารณรัฐประชาชน และแนวร่วมเขมรสามฝ่าย ได้พบปะกันเป็นครั้งแรก ในการประชุมจาการ์ตาอย่างไม่เป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งสีหนุเสนอให้มีการสงบศึก ให้สหประชาชาติเข้ามาดูแลสันติภาพ ถอนทหารเวียดนามออกไป และรวมกองกำลังทุกฝ่ายเข้าเป็นกองทัพเดียวกัน เวียดนามได้เสนอให้มีการตกลงเป็นการภายในระหว่างฝ่ายต่างๆของกัมพูชา แล้วจึงไปตกลงกับประเทศและองค์กรภายนอกที่เกี่ยวข้อง แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ ในการประชุมจาการ์ตาครั้งที่สอง รัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียได้เสนอแผนสันติภาพ โดยให้มีการสงบศึก การเจรจาสันติภาพ และการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ เพื่อรักษาอธิปไตยกัมพูชา จนกว่าจะมีการเลือกตั้ง ต่อมาระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ฮุนเซนได้จัดตั้งให้มีการประชุมสมัชชาแห่งชาติ เพื่อแก้รัฐธรรมนูญ และเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นรัฐกัมพูชา เพื่อสะท้อนถึงอธิปไตยของประเทศ กำหนดให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และรับรองสิทธิส่วนบุคคลของประชากร การเจรจาสันติภาพยังคงดำเนินต่อไป โดยมีการประชุมสันติภาพปารีสเกี่ยวกับกัมพูชาครั้งแรก จัดขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากการถอนทหารของเวียดนาม ต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้จัดการประชุมจาการ์ตาครั้งที่สาม และจัดตั้งสภาสูงสุดแห่งชาติกัมพูชา เพื่อรับรองอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ในระยะแรก สมาชิกสภาสูงสุดมี สิบสอง คน สภานี้เป็นตัวแทนกัมพูชาในสหประชาชาติ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในเวลาเดียวกัน ฮุนเซนได้เปลี่ยนชื่อพรรคปฏิวัติประชาชนกัมพูชา มาเป็นพรรคประชาชนกัมพูชา ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สภาสูงสุดแห่งชาติกัมพูชา เวียดนามและอีก สิบห้า ประเทศ ที่เข้าร่วมในการประชุมนานาชาติว่าด้วยเรื่องกัมพูชา ได้ลงนามในข้อตกลงสันติภาพกัมพูชา ซึ่งถือเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน